สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ถือว่าเป็นสาวสายแซบสายแฟชั่นที่แท้ true มาก ๆ ค่ะสำหรับสาวเมลตวิษา เจ้าของซิงเกิลตื๊ดป๊ะล่ะ ที่ถูกขาเมาส์เขาเมาส์กันว่าเป็นคนแต่งตัวเวอร์ๆอันนี้จริงไหมคะ
ไม่เวอร์นี่เรียกปกติอย่างวันนี้หนูใส่หนูใส่เสื้อ800,000มาแต่ว่ากางเกงหนูเดี๋ยวหนูขออนุ
อ่า
ญาตลุกแป๊บนึง กางเกงหนูยังไง เห็นไหมคะ น่ารักก็ต้องแบบมีสีสันนิดนึงให้คนแบบจำเราได้ว่าอุ๊ยเนี่ยน้องเมล
อ่า
จอยกับการแต่งตัวค่ะคอนเซปต์ของหนูเลยนะคะก็คือ อะไรก็ได้ที่ไม่ match กัน แล้วหนูจะเอามาใส่ด้วยกันนั่นแหละคือเมลเพื่อนงงเพื่อนบอกเราเลิกเป็นเพื่อนกันได้ไหมเราอายคน <laughs> แต่จริงๆคือมันเป็นเรื่องปกติของหนูไปแล้วหนูไม่ได้ซีเรียสถึงว่าใครจะทักว่าอะไรก็แล้วแต่หนูมั่นหนูแบบ ค่ะแต่ว่า แรกๆอะค่ะแรกๆคือคนไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าตอนเนี้ยคนเริ่มแบบ เรียกว่าพูดว่าปงได้ไหมคะ <laughs> ที่เห็นแมวแต่งแล้วก็บอกว่าอ๋อ โอเคได้แหละตัวตนของน้อง
อ่า
ค่ะก็เลย เป็นเรื่องที่แบบชิลมากไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเวลามีคนทัก
อืม แล้วเสื้อผ้าหน้าผมใน MV อ่ะเราเป็นคนคิดเองไหมแบบคิดคอนเซปต์หนูอยากได้ประมาณนี้นู่นนี่นั่น
ต้องให้เครดิตพี่ปอด้วยค่ะโปรดิวเซอร์ของเรา
อือหือ
ช่วยกันออกแบบค่ะแล้วก็เมลก็ช่วยคิดว่าเมลอยากได้สีชุดแบบไหนอยากใส่แบบเสื้อเป็นลักษณะไหนอะไรเงี้ยค่ะคิดช่วยกันค่ะแล้วก็สีผม เมลก็แอบไปย้อมมาให้มันเข้ากับชุดแต่จริงๆไม่ได้บอกใครเลยว่าจะไปย้อมผมค่ะแต่ว่าพอย้อมออกมาแล้วเป็นสีเขียวนีออนตามชุดแล้วมันเข้ากันแล้วทุกคนก็แบบโอเคแต่ว่าตอนนี้หนูไปเปลี่ยนสีมาใหม่และหนูเปลี่ยนทุกสัปดาห์
อืม
<laughs> ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะคะพี่ๆน้องๆทุกคน ช่วยติดตามผลงานเพลงของเมลนะคะเพิ่งปล่อยไปชื่อเพลงว่าตื๊ดค่ะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมรับฟังกันนะคะและเมลก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้เมลเสมอมาเลยตั้งแต่ผลงานเพลงแรกค่ะจนถึงผลงานเพลงปัจจุบันค่ะ ทุกคนนะคะสามารถติดตามผลงานของเมลได้ที่ช่อง YouTube แปดแสนซาว Official ค่ะแล้วก็สามารถติดตามเมลนะคะความเคลื่อนไหวของเมลได้ที่ Facebook แล้วก็ TikTok เมลตวิษาแปดแสนซาวค่ะ
ไปค่ะ ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่พลาดทั้งผลงานและความแซ่บของสาวอารมณ์ดีคนนี้ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย